ทำไมมีคนญี่ปุ่นจำนวนไม่น้อยมาอยู่ประเทศไทย ถ้าถามว่าประเทศไหนนะครับที่คนญี่ปุ่นเนี่ยนิยมมาอยู่อาศัยมากที่สุด หนึ่งในนั้นคือประเทศไทยของเรานั่นเองครับ โดยประเทศไทยของเรานั้นนะครับ เป็นประเทศที่ชาวญี่ปุ่นเนี่ยนิยมมาอยู่มากที่สุด เป็นอันดับที่ สี่ รองลงมาจากสหรัฐอเมริกา จีน และออสเตรเลียครับ จึงไม่น่าแปลกใจที่เรามักเห็นร้านอาหารญี่ปุ่น หรือว่าสถานที่หลายแห่งในประเทศไทย ซึ่งเป็นแหล่งที่มีคนญี่ปุ่นมาอยู่อาศัยอยู่มากๆ มักจะถูกก่อสร้างและตกแต่งให้มีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นอยู่พอสมควร แล้วทำไมคนญี่ปุ่นจำนวนมากจึงนิยมมาอยู่อาศัยในประเทศไทย วันนี้ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟังครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆ ลองใช้ Blockdit
ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูจำนวนสถิติของคนญี่ปุ่นที่มาอยู่อาศัยในประเทศไทยกันก่อน ในปี สองพัน มีจำนวนทั้งสิ้น สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน ปี สองพันสิบ มีจำนวน สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด คน และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีจำนวนทั้งสิ้น แปดหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ดูจากสถิตินะครับ จะพบว่ามีคนญี่ปุ่นเข้ามาอยู่ในประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพิ่มมากขึ้นกว่าปี สองพัน เนี่ยเป็นจำนวน สี่ เท่าด้วยกัน หรือว่าในช่วงราว ยี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมานั่นเองครับ ต้องบอกว่าญี่ปุ่นนั้นถือเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์ทางด้านการค้า และการทูตกับประเทศไทยมาช้านานตั้งแต่สมัยอยุธยา ต่อมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ ไทยและญี่ปุ่นก็มีการสถาปนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด หรือเมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปีที่แล้ว ทำให้มีคนญี่ปุ่นบางส่วน ค่อยๆเข้ามาอาศัยในประเทศไทยเรื่อยมาตั้งแต่ในอดีตแล้ว แต่ถ้าถามว่าจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้คนญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาอยู่อาศัยในประเทศไทยจำนวนมากคือช่วงไหน เหตุการณ์นี้นะครับต้องย้อนกลับไปเมื่อช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับ จากการที่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ค่าเงินดอลลาร์ของสหรัฐแข็งค่าขึ้นอย่างมาก เมื่อเทียบกับเงินสกุลหลักของโลก ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็คือเงินเยนของญี่ปุ่น จนเริ่มทำให้สหรัฐอเมริกาขาดดุลการค้าอย่างหนักกับหลายประเทศ พอเป็นแบบนี้นะครับ สหรัฐจึงต้องการลดค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเมื่อเทียบกับเงินเยนและอีกหลายประเทศ ซึ่งนำไปสู่การทำข้อตกลงที่เรียกว่า Plaza Accord ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ข้อตกลงครั้งนี้ทำให้เงินเยนของญี่ปุ่นต่อดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นราว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนี่นะครับทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยสามารถซื้อสินค้าจากต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐอเมริกาในราคาที่ถูกลงเป็นเท่าตัวเลยครับ แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับ ค่าเงินเยนที่แข็งขึ้น ก็ทำให้สินค้าที่ผลิตในญี่ปุ่นนั้น มีราคาแพงขึ้นเป็นเท่าตัวเช่นเดียวกันครับ การแข็งค่าของค่าเงินเยนนั้นทำให้ญี่ปุ่นนะครับได้รับผลกระทบอย่างหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคการส่งออกครับ นั่นทำให้ประเทศญี่ปุ่นที่มีเศรษฐกิจเติบโตอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนั้น เริ่มมีการสะดุดตัวลง จึงทำให้บริษัทเอกชนของญี่ปุ่นหลายแห่งจำเป็นต้องย้ายฐานการผลิตไปสู่ประเทศที่ยังมีต้นทุนในการผลิตที่ต่ำกว่า โดยมองหาประเทศที่มีต้นทุนค่าแรงต่ำในอาเซียน ซึ่งอยู่ไม่ไกลมากจากญี่ปุ่น ทำแบบนี้นะครับก็เพื่อทำให้สินค้าส่งออกหลักของญี่ปุ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถยนต์ เครื่องจักร รวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้ามีต้นทุนที่ต่ำลง จนยังสามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ ซึ่งประเทศไทยของเราก็คือหนึ่งในตัวเลือกของญี่ปุ่นในเวลานั้นครับ นั่นจึงทำให้บริษัทเอกชนของญี่ปุ่น รวมถึงคนจากหน่วยงานของภาครัฐญี่ปุ่นนะครับ ถูกส่งเข้ามาทำงานในประเทศไทยมากขึ้น และทำให้ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่นำเงินมาลงทุนโดยตรงในประเทศไทย หรือที่เรียกว่า Foreign Direct Investment หรือที่เรียกย่อๆว่า เอฟ ดี ไอ นะครับ เข้ามาลงทุนในประเทศเป็นจำนวนที่สูงมาโดยตลอด โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนระบุว่า มีการยื่นขอรับการส่งเสริมการลงทุนของต่างชาติ จำนวน เจ็ดร้อยแปดสิบสาม โครงการ มูลค่าเงินลงทุน สี่แสนห้าหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท ซึ่งในจำนวนนี้เป็นโครงการของนักลงทุนชาวญี่ปุ่น ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด โครงการด้วยกัน คิดเป็นมูลค่าเงินลงทุนรวมกันกว่า แปดหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบสาม ล้านบาท หรือประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนจากต่างประเทศ ซึ่งสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในบรรดานักลงทุนต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทย และข้อมูลจากองค์กรการส่งเสริมการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีบริษัทญี่ปุ่นที่ลงทุนในประเทศไทยจำนวนทั้งสิ้น ห้าพันแปดร้อยห้าสิบหก บริษัท จากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มีจำนวน ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บริษัทด้วยกัน แสดงให้เห็นว่านักลงทุนชาวญี่ปุ่นยังสนใจเข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าแรงงานชาวญี่ปุ่นบางส่วนนะครับอาจจะมีค่าแรงที่น้อยกว่าการทำงานอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเอง อย่างไรก็ตามครับ เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีค่าครองชีพที่ต่ำกว่าญี่ปุ่น ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญที่ดึงดูดให้แรงงานชาวญี่ปุ่นนั้นเข้ามาทำงานในประเทศไทยนั่นเองครับ รวมไปถึงการที่พวกเขาไม่ต้องพบกับแรงกดดันทางสังคมที่มากมาย เมื่อเทียบกับการทำงานในประเทศของตนเอง ขณะที่บริษัทนายจ้างของญี่ปุ่นที่ตั้งโรงงานหรือว่าสำนักงานในประเทศไทยจำนวนไม่น้อย ก็ชื่นชอบที่จะจ้างแรงงานชาวญี่ปุ่นมากกว่าคนในท้องถิ่น เพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดทางวัฒนธรรมและการสื่อสาร เวลาที่พวกเขาเนี่ยต้องติดต่องานกับลูกค้าชาวญี่ปุ่น โดยปัจจุบันจำนวนคนญี่ปุ่นทั้งหมดที่มาอาศัยในประเทศไทยนั้นกว่า สองในสามนะครับจะอยู่ในกรุงเทพมหานคร รองลงมาก็คือจังหวัดชลบุรี เรานะครับจึงสังเกตได้ว่าพื้นที่ที่คนญี่ปุ่นเนี่ยมักจะไปอาศัยอยู่ก็จะมีการตกแต่งนะครับให้มีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ในกรุงเทพมหานคร คนญี่ปุ่นมักอาศัยบริเวณถนนสีลม สุขุมวิท ทองหล่อ อโศก และพร้อมพงษ์ทำให้ในบริเวณดังกล่าวกลายเป็นย่านร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่นจำนวนมาก และมี Japanese Town ในซอยสุขุมวิท สามสิบสามทับหนึ่ง ซึ่งมีร้านค้าสไตล์ญี่ปุ่นอยู่จำนวนไม่น้อย หรืออย่างในจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมชื่อดัง อย่างนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชลบุรี ซึ่งนักลงทุนจากประเทศญี่ปุ่น ถือเป็นกลุ่มนักลงทุนส่วนมากในนิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้ โดยมีสัดส่วนกว่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนักลงทุนทั้งหมด ส่วนในอำเภอศรีราชานั้น ถึงขนาดมีคนตั้งชื่อให้ว่า Little Osaka เพราะเป็นเมืองที่มีคนญี่ปุ่นอาศัยอยู่มากเป็นอันดับที่สอง รองลงมาจากกรุงเทพมหานคร และมี J-Park ซึ่งเป็นช้อปปิ้งมอลล์ที่จำลองบรรยากาศของญี่ปุ่นแบบดั้งเดิม ทั้งตัวอาคาร ร้านค้า ร้านอาหารในสไตล์ญี่ปุ่น และโรงเรียนสำหรับสอนลูกหลานของคนญี่ปุ่นโดยเฉพาะ เรียกได้ว่าจากจุดเริ่มต้นอันดีของความสัมพันธ์ระหว่างไทยและญี่ปุ่นที่มีมาอย่างยาวนานนะครับ ต่อมาจนถึงข้อตกลง Plaza Accord ที่ดึงดูดให้นักลงทุนชาวญี่ปุ่นจำนวนมากเข้ามาลงทุนในประเทศไทย ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้มีชาวญี่ปุ่นจำนวนไม่น้อย ได้มีโอกาสเข้ามาอาศัยในประเทศไทยครับ จนหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มที่จะติดใจประเทศไทย แล้วก็ไม่คิดที่จะกลับไปอยู่ในประเทศญี่ปุ่นอีกเลยครับ
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย